ไอโต้กูว่าใหญ่แล้วนะเจอไอ้นี่ไปแม่งของกูเล็กเลย
โอ้ยสตันเร็วอ่ะ
มันสตันเราปะเนี่ย เอ็งว่ามันตั้งใจปะ
ปิดเลยยังไม่ขยับ
มันตั้งใจเนี่ยมันโยนเกมไอ้เหี้ย
30 seconds left.
1-4ว่ะแม่งเอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรกูวะ มานะหลงรักกูละสิ
เอ้าลืมเก็บระเบิดมาโมแต่ report
โอ้ย
ตลาดมี
One enemy remaining.
สวย เอาวะ
เข้าไหน
บีเยอะบีเยอะ
ตอนนี้ผมสุดยอดเลยได้หนึ่ง
Switching sides.
กูนะมึงผิดเกมแล้วไอ้หนุ่ม
โอ้ยโยเลโยเล โยเลโยเล
Planted.
เฮ้ย
One enemy remaining.
อุ้ยโห
Last player standing.
สวย
กูโหแต่มันปาไฟ แต่มันปาไฟไงโอ้โหเดินนะ
คือมันไม่มีหรอกผมไม่ต้องไปดู
Attackers win.
ได้กระบ้าแล้วผ่อนไปนะครับ
มึงจะ add มาดีหรือมึงจะให้กู add ไป ฟินิกซ์